ม้า อรนภาส่งกำลังใจให้กาละแมร์หลังประกาศยุติบทบาทพิธีกร เพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมนั้นครับหลังจากได้รับทราบข้อกล่าวหาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจปมโฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเกินจริง สาวกาละแมร์ พัชรศรีนะครับได้โพสต์ประกาศยุติบทบาทการเป็นพิธีกรทุกรายการ ซึ่งตอนนี้ครับประจำอยู่2รายการ นั่นก็คือรายการ3แซ่บและรายการ Take Me Out Thailand ในขณะที่แฟนคลับนะครับก็เข้ามาส่งกำลังใจให้กันอย่างท่วมท้น ด้านพิธีกรรุ่นพี่อย่างม้า อรนภาที่เคยร่วมงานกันในรายการ3แซ่บ ซึ่งก็ได้ยุติบทบาทการเป็นพิธีกรทุกรายการไปก่อนหน้านี้แล้วนั้น ปมเหตุจากการคอมเมนต์นักเรียนแสดงจุดยืนทางการเมือง ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้รุ่นน้องอย่างสาวกาละแมกันด้วย พร้อมกับอีโมติคอนรูปหัวใจสีแดงมากถึง6ดวง เรียกว่าเป็นการเข้าอกเข้าใจกันโดยแท้จริงกันเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ